เออ ที่สุดนะ Mary jane เธอไม่กลัวมันเลยเหรอไม่อ่ะเธอกลัวนิดหน่อยแต่มันไม่เคยเป็นอันตรายอ่ะ ก็จริงนะถ้างั้นต้องขอตัวกลับบ้านแล้วกันนะเจอกันเจอกันนะเพ สงสาร เฮ้ยฉันเลยเนี่ย เฮ้ยทำไมตัวฉันมีกล้ามเนี่ย โอ้โห ฉันมีกล้ามขนาดนั้นเลยจากน่าจะใช่แล้วแต่แต่ฉันโตแล้วแน่ๆเลย เฮ้ยก็ช่างมันแต่งตัวก่อนดีกว่า
แค่ที่ก็ลูกทำไมตัว ลูกโตขึ้น
อ๋อมันเป็นประสบการณ์การนอนซึ่งคือผมหน้ามันก็เลยโตขึ้นและอย่างผมก็มีกล้ามขึ้นด้วย
นี่ออกกำลังกายมาหรือเปล่า
ไม่อยากจะเป็นมันนี่เองแต่ตอนนี้ผมขอตัวก่อนจะไปไม่ทัน
เฮ้ไม่กินข้าวก่อนเหรอ
ไม่ครับผมรีบทำข้าวไว้ก่อนแล้วกัน